ครับคานเหล็กสีขาวร้าน เอส แอนด์ พี เนี่ยนะเรา ถ้าแต่งบ้านในห้องเล็กๆหรืออะไรเนี่ยเราทำโครงเหล็กแบบนี้ทาสีขาวเป็นโครงเหล็กแบบนี้นะครับมันจะสวยงามมาก นะครับเราแล้วเอาใบ ต้นหญ้าปลอมเป็นสายพันธุ์เท่ากับกั้นระหว่างห้องร้องเพลงกับห้องนั่งเล่น มันจะดูงดงามนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงเหล็กชนิดเล็กอีกเหมือนกันก็สวยโค้งตาม ตามมันทิวตามห้องผักเล็กๆเนี่ยทำได้เลยเนี่ยโค้งเหมือนกันเนี่ยกั้นระหว่างห้องนั่งโซฟากับห้องทำเพลงห้องก็ดูทีวีในห้องเราเนี่ยทำโครงไม้เขาขาแค่นี้แค่นี้ของโครงเนี่ยห้อยดอกไม้ก็สวยละเห็นไหมฮะสวยฮะบนน้ำตกอันนี้สวยงามมากนะครับ ทำเป็นโครงบันไดเล็กๆนะครับให้น้ำมันไหลออกมา อยู่ในบ้านเนี่ยดูแต่มันมีความสดชื่นมันอยู่ในตามทะเล มันจะสดชื่นมันนี่สวยงามมากนะครับมันอยู่ในบ้านเงินทองไหลมาในน้ำกลิ้งลงท่อเก็บไว้เนี่ยนะในหน้าบ้านก็ได้นะหน้าบ้านเห็นไหม หน้าบ้านทำแบบนี้เห็นไหม อันนี้คือใต้บันไดนะครับ ต้นไม้มันจะสวยมาก ใต้บันไดที่บ้านเราผมจะใช้แบบนี้นะครับ มันเป็นพลาสติกข้างในด้านหลัง อันนี้ใบสวยดิ แต่ใต้บันไดบ้านเราทำเป็นแบบนี้นะครับตรงใต้บันไดเนี่ย ทำแบบนี้เลย อันนี้ใต้บันไดนะครับ ใต้บันไดที่จะมาใช้กับที่บ้าน สวยมากนะครับเราจะใช้แบบนี้ เป็นป้ายของ Swensen ใต้บันได เข้าปาก อร่อยไหม อร่อยนี่หนูมานั่งร้านเลยนะ Swensen Swensen แต่มากินของโปเป Potato Corner
เราเราเราไม่ลองกินเราก็ไม่รู้แต่ว่า
อร่อย
ไอ้ร้านไต้หวันนะมันเรื่องเยอะเมื่อกี้มันเลยไม่ได้เงินเรา